สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้อง วันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสาม วันพฤหัสนะครับ วันนี้ฉลองเทิดทูนไม้กางเขนนะครับ เราพูดถึงไม้กางเขนเราทราบทีเดียวนะครับว่าหมายถึง อะไรนะครับ หมายถึงความรักของพระเยซูเจ้านั่นเอง จะนำบทเทศโดยนักบุญอันดรูแห่งคริสต์พระสังฆราชในหัวข้อไม้กางเขนคือพระสิริรุ่งโรจน์ และชัยชนะของพระคริสตเจ้าท่านเทศสอนไว้ว่าดังนี้ก็บอกว่า เราทำการเฉลิมฉลองไม้กางเขนซึ่งขับไล่ความมืดและนำความสว่างมาสู่เราในการฉลองนี้เราเองถูกยกย่องให้สูงขึ้นพร้อมกับพระคริสตเจ้าผู้ถูกตรึงกางเขนเราละทิ้งโลกและบาปไว้เบื้องหลัง เพื่อเราจะได้สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม้กางเขนช่างใหญ่หลวงนี่ก็ไรไม้กางเขนเต็มไปด้วยพระพร ใครได้ไม้กางเขนมาเป็นกรรมสิทธิ์เขาจะมีกรรมสิทธิ์ในมหาสมบัติสูงส่งและประเสริฐกว่าสิ่งใดในโลก ทั้งในความจริงและตาม และและตามชื่อไม้กางเขนเป็นทรัพย์สมบัติที่แท้จริงเพราะว่าไม้กางเขนโดยทางไม้กางเขนและเพื่อไม้กางเขนทรัพย์แห่งความรอดซึ่งสูญเสียไปแล้วจะได้กลับคืนมาอยู่สู่เรา ถ้าไม่มีไม้กางเขนพระคริสตเจ้าไม่อาจถูกตรึงกางเขนหากไม่มีไม้กางเขน องค์ชีวิตไม่อาจถูกตอกตรึงบนต้นไม้ และถ้าพระองค์ชีวิตองค์ชีวิตนั้นไม่ได้ถูกตอกตรึงบนต้นไม้ก็จะไม่มีธารน้ำทรงชีวิตไหลจากพระสีข้างของพระคริสตเจ้าคือพระโลหิตและน้ำเพื่อชำระล้างโลก พันธุกรรมพันธกรรมต่างๆแห่งบาปของเราจะไม่ถูกเพิกถอน เราจะไม่ได้รับอิสรภาพจะไม่ได้ชื่นชมในผลของต้นไม้ทรงชีวิตและประตูสวรรค์จะไม่เปิดออกหากไม่มีไม้กางเขนความตายก็จะไม่ถูกทำลายและนรกก็จะไม่ถูกช่วงชิงเพราะฉะนั้น ไม้กางเขนจึงเป็นสิ่งใหญ่ยิ่ง น่าพิศวงน่าเคารพไม้กางเขนใหญ่ยิ่งเพราะโดยไทยไม้โดยทางไม้กางเขนกิจกรรมอันสูงส่งของพระคริสตเจ้าบรรลุถึงความสำเร็จสมบูรณ์อย่างแท้จริงเพราะทั้งมหัศจรรย์และมหาทรมานของพระองค์ ทรงได้รับการตอบแทนด้วยชัยชนะไม้กางเขนเป็นที่น่าเคารพเพราะเป็นทั้งเครื่องหมายแห่งความทรมานของพระเป็นเจ้าเป็นธงชัยแห่งชัยชนะบนไม้กางเขนนั้นพระองค์ทรงเต็มด้วยพระทัยการยอมรับทรมานทั้งสิ้นพระชนและบนไม้กางเขนนั่นเองพระองค์ทรงได้รับชัยชนะ เหยียดหยามมารร้ายพิชิตความตายและทำลายประตูนรก ไม้กางเขนจึงกลับเป็นความรอดของโลกไม้กางเขนคือพระสิริรุ่งโรจน์ของพระคริสตเจ้าซึ่งเทิดทูน ดังชัยชนะของพระองค์ไม้กางเขนเป็นถ้วยแห่งความรอดซึ่งพระองค์ทรงรอคอยคือความสำเร็จบริบูรณ์ของพระทรมานของพระองค์เพื่อเราไม้กางเขนเป็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระคริสตเจ้าจงฟังพระวาจาของพระองค์บัดนี้บุตรแห่งมนุษย์ได้ถูกยกย่อง พระเป็นเจ้าได้รับการยกย่องในพระองค์ และพระเป็นเจ้าจะทรงยกย่องพระองค์ในเวลาเดียวกันพระองค์ทรงตรัสอีกว่าข้าแต่พระบิดาขอทรงยกย่องพระองค์ด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ซึ่งข้าพเจ้ามีร่วมกับพระองค์ก่อนทรงสร้างโลก และตรัสอีกว่าข้าแต่พระบิดาขอทรงยกย่องพระนามของพระองค์และมีเสียงจากฟ้าสวรรค์ว่าเราได้ยกย่องแล้วและจะยกย่องอีกในที่นี้พระองค์ทรงหมายถึงความรุ่งโรจน์ที่พระองค์จะได้ทรงรับ โดยทางพระคริสตเจ้าบนไม้กางเขนถ้าท่านอยากจะเข้าใจว่าไม้กางเขนเป็นชัยชนะ ของพระคริสตเจ้าอย่างไรก็จงฟังพระวาจาซึ่งพระองค์ตรัสไว้ว่า เมื่อเราถูกยกขึ้นจากแผ่นดิน เราจะชักนำมนุษย์ทุกคนมาหาเราบัดนี้ท่านเห็นแล้วว่าไม้กางเขนคือพระสิริรุ่งโรจน์และชัยชนะของพระคริสตเจ้า ครับพี่น้องโดยปกติแล้วเครื่องหมายกางเขนเนี่ยเวลาที่เราเห็นไม้กางเขนเนี่ยเราก็เข้าใจแล้วเราก็รู้ทีเดียวว่าอันนั้นเป็นเครื่องหมายถึงพระเยซูเจ้าคนที่ ใส่ไม้กางเขนแขวนไม้กางเขนอย่างนี้ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะ เข้าใจถูกเข้าใจว่าเป็นคริสตชนเป็นคนของพระคริสตเจ้าแต่ปัจจุบันก็ไม่แน่นักเพราะว่า ไม้กางเขนก็มีหลายคนที่นำไปเป็นเครื่องประดับก็มีนำมาแขวนคอนำมาอะไรอย่างนี้ก็หรือว่าบางคนเห็นผู้หญิงบางคนก็ นำมาทำต่างหูและอื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เห็นอยู่โดยทั่วไปแต่สาระสำคัญของไม้กางเขนนั้นก็คือหนึ่ง เครื่องหมายแห่งพระทรมานของพระเยซูเจ้าที่ทรงสิ้นพระชนและไถ่บาปเราด้วยการสิ้นพระชนบนไม้กางเขนนั้น สองเป็นเรื่องราวของความรัก <coughs> อันยิ่งใหญ่ <coughs> ที่พระเป็นเจ้าทรงไถ่ ทรงกอบกู้เราด้วยความ ตายของพระองค์บนกางเขนและประการที่สามที่สำคัญก็คือเป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะ ชัยชนะต่อบาปต่อความตายนะเราก็แปลกใจทำไมตายพระองค์ก็สิ้นพระชนม์บนกางเขนแล้วทำไมบอกเป็นชัยชนะกางเขนคือ หลักชัย ที่สำคัญนะมันผ่านความทุกข์ยากในประวัติของพระเยซูเจ้าใช่ไหมแบกแบกกางเขนสัปดาห์สุดท้ายพระทรมานเนี่ยในการเดินรูปสุสีภาคเห็นพระทรมานของพระเยซูเจ้ารับทรมานรับทรมานจนกระทั่งสิ้นพระชนม์ถูกฝังคูหาแล้วสุดท้ายแล้ว กลับเป็นขึ้นมา เพราะฉะนั้นกางเขนก็คือชัยชนะ สิ้นพระชนม์ถูกกลับเป็นขึ้นมาและได้รับพระสิริรุ่งโรจน์เพราะฉะนั้นวันนี้ จึงบอกว่า เมื่อเราถูกยกขึ้นจากแผ่นดินชักนำบัดนี้ท่านเห็นแล้วว่าไม้กางเขนคือพระสิริรุ่งโรจน์และชัยชนะของพระคริสตเจ้า เราจึงไม่ไม่ เห็นความหมายเพียงแค่ความทุกข์ทรมานอีกต่อไปแต่ว่าเห็นถึงชัยชนะเห็นถึงความรักที่แท้แล้วก็จะบอกว่าเห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเป็นเจ้า ทรงมีต่อเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ทุกครั้งเมื่อเรา เห็นกางเขน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกครั้งเมื่อเราทำสำคัญมหากางเขนภาษาชาวบ้านบอกทำเดชะพระนามเนี่ย ก็เป็นเครื่องหมายกางเขนใช่ไหมก็เป็นโอกาสที่เราจะคิดถึงความรักที่พระเป็นเจ้ามีต่อเราโดยผ่านทางพระทรมานการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้านั่นเองนะครับวันนี้ขอให้เราได้ดำเนินชีวิตอยู่กับเพื่อนพี่น้องในโลกนี้อย่างดี ด้วยความรักเหมือนที่พระเยซูเจ้ารักเราแล้วก็มีกางเขนเป็นธงชัยเป็นหลักชัยเป็นเครื่องหมายที่จะนำชีวิตของเราไปในโลกนี้ท่ามกลางความยากลำบากความเหน็ดเหนื่อยอะไรต่างๆก็ตาม ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ